สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้กับบ่าวโชค อยู่ที่สวนนะครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็ตี5:30พี่น้อง ครับกับผักบุ้งใหญ่ครับตอนนี้
บ้านนายัง
ต้นอวบต้นงามครับพี่น้อง
มีดิน สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย
สูงเงาอยู่ครับ
รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไว้เมื่อยกายกะเศร้า เป็นฮอดประธานบริษัทบ่ต้องขัดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่าวงประชุมคือพาเขา
ครับผักบุ้งแถวนี้งามครับ สูงเลยครับประมาณ
พร้อมครอบครัว
40 เซนนะครับ สูงประมาณ 40 เซน นะครับถอนง่ายพร้อมครับ
ยาสุคืนฮอดปานยามบ้านปลาย
ทำกันติดใบไปเลยครับ
ให้ปลูกให้สร้างไว้คิดให้
คือเก่า ครับถอนง่ายครับพี่น้อง
ทั่ ว อย่า ถ้ามือรวยจังสิอวยไปสร้าง
เช้านี้ก็ถอน
ตัว
6 มัดครับผม
บ่มี ครอบครัวแม่และพ่อ
ถอนขายมีออเดอร์เข้ามากะ
อง หา
ถอนครับผม นี่ครับลำยาวดีครับ ต้นอวบ ต้นยาวครับผม ยาวดีถอนง่าย ครับกับมือเนี้ยครับพี่น้องในการถ่ายทำก็ ยากหน่อยนึงเนาะพี่น้อง ครับเช้านี้ก็มีรายได้เขาแล้วครับพี่น้อง เป็นรายได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ ถือกับเป็นรายได้นะครับพี่น้องถึงจะเป็น5 บาท 10 บาท หรือเท่าไรก็ดีเบิดครับ เช้านี้ก็ เก็บขาย50 บาทครับพี่น้องสำหรับเช้านี้ ก็ให้เพิ่น6 มัดครับ ใส่กำใหญ่แล้วก็แถมให้เพิ่นอีกนะครับพี่น้อง นี่ครับชุดนี้งามๆครับนี่ ต้นงามเลย ถือว่ามาตรฐานนะครับพี่น้อง กะบ่หลายนะครับ2 มัด 20 บาทแบบนี้ครับเบื้องเดียวนะครับมอง น้อยๆก็ได้2 กำนะครับถ้าเราเฮ็ดได้ ต้นอวบต้นเหง้าก็ดีครับผมก็ เรียกว่า เตรียมกำเร็วนะครับนะครับ ใบงามๆเลย บ่ได้ฉีดยาเด้อพี่น้อง อยู่นี่บ่ได้ใส่ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับพี่น้อง ครับช่วงนี้ก็โรงเรียนกับปิดนะครับ อยู่แถวอำเภอก็ ติดโควิดหลายพี่น้องประมาณ100 กว่าคนนะครับอยู่ที่ตลาดนะครับ ตลาดสดกับปิดครับตอนนี้ ครับเช้านี้ครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องเก็บผักขายพี่น้อง พอแล้วครับครบแล้ว6 มัดครับ6 มัด 50นี่ครับผม สวยๆเลยครับมื้อนี้นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ผัก เง่าดีครับเง่าแล้วก็งาม ถอนง่ายพอ ครับเดี๋ยวเอาไปล้างพี่น้อง ครับเดี๋ยวเอาไปล้างครับ ครับกระล่างมองอ่างคือเก่าล่ะครับ ล้างง่ายครับมื้อนี้ ลากเพิ่นบ่หลายครับ ลากมีนิดเดียว ครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็เอาถุงมาใส่ครับพี่น้อง ครับกับมือจังน้อยพี่น้อง ก็เดี๋ยวตอนแจ้งๆเดี๋ยวบ่าวโชคอาจจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับพี่น้อง เบิ่งผักบ่าวโชคนะครับที่ปลูกไว้ ตอนนี้ก็ มะเขือก็ใหญ่แล้วครับพี่น้อง ออกดอกแล้วครับ กำลังจะติดหน่วยพี่น้องสำหรับมะเขือ เปาะ ครับสำหรับผักมื้อนี้นะครับพี่น้อง เอาไปส่งก่อนครับพี่น้องครับ นะครับก็ไปส่งผักบุ้งมาแล้วนะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ <laughs> หนึ่งเขาแล้วแต่
ถึงแล้ว
ครับเสามากอะนี่แหละครับกะหนึ่งเขา นับแรกกันหนึ่งเขาครับแนวกินกะเดี๋ยวค่อยคึดครับผม
มื้อนี้หนึ่งปลามา
มื้อนี้หนึ่งปลาเต้
แม่
ปลายังล่ะ
ปลากด
ครับปลากดครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นจะหนึ่งปลาพี่น้อง
ปลากดจ้า
ครับก็กินกาแฟพี่น้องช่วงเช้านะครับ ก็กินจะแก้วนึงนะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ขายผักไป50 บาทนะครับพี่น้องช่วงเช้า ครับมื้อนี้ก็ ช่วงที่เก็บก็มืดจักหน่อยพี่น้องเพราะว่า เวลาก็ ช่วงตี 5:30กับบ่ทันได้มืดโอ้ยบ่ทันได้แจ้งนะครับ6 โมงตอนนี้6 โมงกว่ากับบ่ทันได้แจ้งนะครับ ครับนี่ก็เป็น มะเขือเปราะนะครับที่บ่าวโชคได้ปลูกไว้นะครับตอนนี้ก็ติดดอก ก็ปลูกประมาณเดือนหนึงพี่น้อง เดือนหนึงก็ติดดอกแล้วครับ ก็ติดดอกดีอยู่ครับเนี่ยก็ติดทุกคอนะครับนี่ครับ เริ่มออกมาแล้ว ก็ถือว่าใหญ่เร็วดีนะครับพี่น้อง ก็ปลูกแค่เดือนเดียวครับ นี่ก็บักนาว มะนาว5ต้น บ่าวโชคก็ตอนไว้นะครับอันนี้ก็มีผู้สั่งเอาแล้วนะครับนี่ครับ กับวันที่25จะเอาไปส่งเพิ่นอยู่โรงพยาบาลศรีบุญเรืองนะครับเพิ่นสั่งไว้แล้วนะครับพี่น้อง5ต้น ก็จะเอาส่งแบบนี้เลยนะครับ ก็ติดดอกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ติดดอกติดหน่วย แถมหน่วยไปเลยครับ ก็ถือว่าใหญ่เร็วดีครับสำหรับ เครือปอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุม จุลินทรีย์นะครับสังเคราะห์แสงก็ ใส่ ในการลดผักนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกพี่น้อง ครับก็จะมีผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศแบบนี้ทุกเช้านะครับพี่น้อง ทุกเช้าเลย ครับก็เป็นการทดลองปลูกพี่น้อง ทดลองปลูกครับ ทดลองปุ๋ยทดลองฮอร์โมนนะครับ ผักบุ้งก็ใหญ่เร็วนะครับผมจะเฮ็ดเป็นหลายๆรุ่นนะครับก็จะมีทั้งหน่อยทั้งใหญ่นะครับ เวลาขายจะทยอยขายเรื่อยๆนะครับพี่น้องเฮาจังบ่ลำบากนะครับบ่ลำบากไปหาตลาดยาก ทยอยขายไป เรื่อยๆครับผม ต้นผักบุ้งก็อวบดีครับ จะ ต้นใหญ่กว่าเก่านะครับพี่น้อง ก็ใหญ่กว่า ทุกครั้งนะครับแล้วก็ถอนง่ายครับ ครับเช้านี้กับพาพี่พาน้องนะครับ ชมสวนบ่าวโชคนะครับ สวนมะเขือนะครับ ก็อีกจักหน่อยนี่บ่มีทางสิเข้านะครับพี่น้อง บ่าวโชคปลูกทีนะครับ ก็เป็นการล่องเบิงนะครับพี่น้อง ล่องปลูกเบิง พอดีสั่งเบี้ยมาหลายครับก็เลยต้องปลูกทีจักหน่อยครับ ก็ว่าแต่มีหน่วยครับเข้าไปเก็บได้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ก็เป็นการล่องปลูกเบิงนะครับ ครับกับผู้ที่ เฮ็ดสวนนะครับทำสวนปลูกผักก็ เฮ็ดไว้ใส่ก็ดี เฮ็ดไว้ใส่ก็ดีพี่น้อง นี่ครับสำหรับผู้ใดที่ ทำสวนปลูกผักนะครับ ก็เฮ็ดจุลินทรีย์ไว้ใส่ก็ดีครับ เป็นส่วนประกอบนะครับ ในการ เฮ็ดการเกษตรนะครับปลูกผัก ก็ได้ผลดีครับผม ก็เป็นตัวซอยย่อยปุ๋ยย่อยอย่างนี้ครับ ให้ ย่อยสลาย ย่อยปุ๋ยนะครับพี่น้องก็ดีครับผม ครับมีคนจองแล้วล่ะครับเนี่ย สำหรับ มะนาวนะครับ ก็ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งทางพุ่นนะครับ ครับก็เข้ามาข้างในครับ ข้างในก็จะเป็นป่าผักหวานนะครับ ครับตอนนี้บ่าวโชคก็ได้ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นต้นมะกรูดนะครับ ต้นมะกรูด นะครับบ่าวโชคก็มีอยู่ประมาณ25ต้นนะครับพี่น้อง บ่าวโชคก็เพาะไว้เนาะครับเนาะ ก็เอาไปปลูกนี่ก็เป็นใบเลยนะครับนี่คือ เป็นใบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สูงประมาณ25เซนถึง30เซนนะครับพี่น้อง สำหรับมะกรูด ครับก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเสาร์นี้เนาะครับเนาะ ครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคนะครับสาวเขียวโอปอนะครับ ก็พาพี่พาน้องมา เก็บผักบุ้งแล้วครับมื้อนี้เก็บผักบุ้งแล้วก็ชมสวน เบิ่งผักช่วงเช้านะครับพี่น้อง ครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ กันผู้ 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 มานี่มานี่มา มานี่มานี่มานี่เร็ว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  กันผู้มานี่ อ้าว อ้าวอ้าว